รวยง่ายๆ ซิ้วให้โชคแจกทองนับล้านลุ้นสร้อยคอทองคำและทองคำมูลค่า 100,000 บาททุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า 1,200,000 บาท กดดอกจัน 468 ดอกจันตามด้วยรหัส 8 หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถึง 30 ตุลาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งได้ลุ้น
คะช่วงหลังเห็นว่าเหมือนแบบว่าอีเวนต์หดหายไม่ค่อยออกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยหายไปไหน
ครับผม แต่ปกติก็ไม่ค่อยออกงานอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่หายหรอกก็ปกติอย่างก็อย่างนี้อยู่แล้วครับ
แล้ว ช่วงนี้แบบหายไป
ช่วงนี้ก็ปกติครับ เข้าเวรออกรักษาคนไข้ <laughs> แล้วก็ถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งหมอผีไซเบอร์ครับแล้วก็อาจจะมีเวลาเยอะขึ้นในการที่จะมาทำธุรกิจ ครับผม ก็ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับธุรกิจเครื่องสำอางสบู่ล้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ร้านอาหารเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเพิ่มอีก
คือเราทำเองลงทุนคนเดียวไหม
<laughs> มีหุ้นส่วนครับ ก็ มันคิดว่าจะทำก็ทำอะไรเงี้ยครับแล้วเราจริงๆแล้ว ก็วางแผนมาพอสมควรแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าคิดแล้วทำเลยไม่ใช่ครับ
ไปเยอะไหมคะ
ช่องห้ามแน่นอน <laughs> ช่องห้ามทำแน่นอนถ้าเกิดว่ามาทำธุรกิจแล้วลดงานแสดงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ละครก็ไม่ค่อยจะทันกันอยู่แล้วไงครับแต่ว่าช่วงนี้มันดีที่ว่าตอนนี้ละครมาแค่เรื่องเดียว มันก็เลยยังพอมีเวลาไม่งั้นมันก็จะเหนื่อยมากกว่านี้อีก